ตอนเราไปตอนป สี่ เนี่ยผลการเรียนต้องถือว่าแย่มาก เพราะว่าเราเรา เราฟังเขาไม่ออก แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร
อืม
ก็ปรับตัวใช้ป สี่ ปรับตัวแล้วก็ป สี่ เป็นช่วงเวลาที่เราเรียนภาษาจีน จริงจัง เพราะว่าจากที่เราไม่เคยเรียนเราต้องไปเรียน ทั้งทั้งระบบเริ่มตั้งแต่ต้นใหม่ของภาษาจีน ทีเนี้ยเราก็ค่อยๆปรับตัว
ค่ะ
แล้วก็มาช่วงม หนึ่งเนี่ย ช่วงนั้นจริงๆมันมันเป็นช่วงปิดเทอมก่อนที่ปิดช่วงปิดเทอมช่วงนั้นกลับมาที่ของไทยอะค่ะ แล้วก็คุณแม่เขาส่งไปนั่งสมาธิค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ใช่
แล้วเป็นยังไงเอ่ย
ก็ พอไปนั่งสมาธิสามวันสองคืน ก็เป็นค่ายเด็กๆอย่างนี้แหละ เหมือนกับว่าเขาก็จะคัดเด็กๆเป็นค่ายเยาวชน แต่ว่าเป็นธรรมะอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะสอนหลายอย่าง อย่างเช่น สอนให้เรามีโฟกัสว่าเวลาเราจะโฟกัสในการเรียนเราทำยังไง หรือตั้งใจเรียนในห้องเรียนทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอาตรงนั้นมาใช้กับ กับที่เรากลับกลับไปเรียนที่สิงคโปร์ ต้องอย่างนี้ว่าตอนแรกๆโบไม่ได้เป็นเด็กเรียนเก่ง แล้วก็ไม่ ไม่ได้เข้าใจมากนักว่าระบบการเรียนการสอนสิงคโปร์เป็นยังไง แล้วก็ใช้เวลาปรับตัว แล้วก็มหนึ่งเนี่ยเพิ่งมาเข้าใจว่าเออเราเรียนหนังสือจริงๆอ่ะเรียนยังไง
อย่าลืมติดตาม The Study Time Story นะคะ เวลาดีๆที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สองทุ่มตรงนะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage The Study Time The State Time และที่ YouTube The State Time อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ